โอ้โห หกสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี เห็นตัวเลขนี้แล้วมันต้องหยุดดูเลยใช่ไหมครับ แล้วตัวเลขที่มันดูเหมือนจะดีเกินจริงนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องที่เราจะมาคุยมาเจาะลึกกันในวันนี้เลย คำถามที่ตามมาทันทีก็คือ ไอ้ตัวเลขมหาศาลแบบนี้เนี่ย มันคือโอกาสทองในการสร้างชีวิตหลังเกษียณในฝัน หรือว่ามันเป็นแค่กับดักสวยๆ ที่รอวันกลืนเงินเก็บของเรากันแน่ นี่คือปริศนาที่เราจะมาหาคำตอบกันครับ เอาละครับ เรามาเริ่มการวิเคราะห์เรื่องเสน่ห์ของผลตอบแทนมหาศาลกันเลยดีกว่า เราจะมาเจาะลึก ETF สายรายได้สูงพวกนี้กัน ว่าเบื้องหลังตัวเลขที่มันเย้ายวนใจเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ และความน่าสนใจเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่คิดกันไปเองนะครับ นี่คือเสียงจริง ๆ จากนักลงทุนในฟอรัมออนไลน์คนหนึ่งเลย อ่านแล้วรู้สึกได้ถึงความตื่นเต้นเลยใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นเลยว่าทำไมผลิตภัณฑ์การลงทุนแบบนี้ ถึงฮิตติดลมบนได้เร็วขนาดนี้ แต่พอความตื่นเต้นจางลงนะครับ เราต้องกลับมาตั้งสติ แล้วถามคำถามที่สำคัญที่สุดครับ ก็คือ การที่เราจะได้เงินสดเป็นกอบเป็นกำขนาดนั้นทุกเดือนเนี่ย เราต้องยอมแลกกับอะไรบ้าง มันมีต้นทุนอะไรแฝงอยู่หรือเปล่า และเพื่อที่จะตอบคำถามนั้นให้ได้นะครับ เราต้องไปดูกันถึงไส้ในของมันก่อนเลย เอาละครับ เรามาแงะดูเครื่องยนต์ของมันกัน ว่าเบื้องหลังผลตอบแทนที่มันดูน่าทึ่งขนาดนี้ จริง ๆ แล้วมันทำงานยังไง ถ้าเทียบกันง่ายๆเลยนะครับ ระหว่าง ETF แบบเดิมๆ กับไอ้เจ้า ETF รายได้สูงตัวใหม่เนี่ย จุดที่ต่างกันคนละเรื่องเลยก็คือเป้าหมายครับ ETF แบบดั้งเดิมคือซื้อแล้วก็ถือหุ้นไปยาวๆ รอให้เงินทุนมันโต แต่ ETF พวกนี้เป้าหมายต่างกันสุดขั้วเลยครับ คือทำยังไงก็ได้ให้มีเงินสดออกมาจ่ายทุกเดือนให้ได้มากที่สุด โดยใช้เครื่องมือที่ซับซ้อนกว่ากันเยอะเลย และนี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดกันอย่างแรงเลยครับ ฟังแล้วอาจจะงงๆนะครับ แต่ว่า ETF เหล่านี้ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ถือหุ้นตัวนั้นอยู่จริง ๆ ด้วยซ้ำอ้าว แล้วมันจะทำเงินจากหุ้นที่ตัวเองไม่ได้เป็นเจ้าของได้ยังไงล่ะ คำตอบมันซ่อนอยู่ในกลยุทธ์ที่ชื่อว่า Covered Call ครับ ถ้าจะให้อธิบายแบบบ้านๆเลยนะ ก็เหมือนกับว่ากองทุนเนี่ยเขาทำหน้าที่ปล่อยเช่า โอกาสที่หุ้นตัวนั้นจะวิ่งขึ้นไปแรงๆ ในอนาคต เพื่อเก็บค่าเช่าล่วงหน้า หรือที่เรียกว่าค่าพรีเมียม มาจ่ายให้นักลงทุนเป็นเงินสดในวันนี้เลย กระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่ สี่ ขั้นตอนหลักๆ ครับ หนึ่ง คือเขาจะสร้างสถานะที่เหมือนกับการถือหุ้นขึ้นมาแบบปลอมๆ ก่อน โดยใช้ options สอง จากนั้นก็ขาย call options เทียบกับสถานะปลอมๆ ที่สร้างขึ้นเพื่อเก็บเงิน สาม เงินที่ได้มาหรือค่าพรีเมียมนี่แหละครับ ก็จะถูกเอามาจ่ายให้นักลงทุนทุกเดือน และ สี่ ทั้งหมดนี้ก็จะมีสินทรัพย์ที่ปลอดภัยมากๆ อย่างตั๋วเงินคลังสหรัฐ คอยค้ำประกันอยู่เบื้องหลังอีกที โอเค พอเราเข้าใจแล้วว่าเงินมันมาจากไหน ทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราต้องมาคุยกันถึงอีกด้านของเหรียญบ้างครับ นั่นก็คือราคาที่เราต้องจ่ายเพื่อแลกกับผลตอบแทนที่สูงลิ่วขนาดนั้น มันคือสิ่งที่เราต้องยอมสละไปนั่นเอง มีคำพูดหนึ่งจากผู้ใช้งานบน Reddit ที่ผมว่ามันสรุปความเสี่ยงหลักได้แบบตรงประเด็นสุดๆเลยครับ เขาบอกว่า เงินปันผลจะไม่มีวันชดเชยมูลค่าเงินต้นที่ลดลงได้ เนี่ยแหละครับคือหัวใจของความกังวลทั้งหมดเลย สรุปให้เห็นภาพชัดๆนะครับ คือ หนึ่ง. การเติบโตของเราจะถูกจำกัดไว้ คือถ้าหุ้นมันวิ่งขึ้นไปแรงๆ เราจะไม่ได้ส่วนนั้น สอง. ความเสี่ยงที่เงินต้นของเราจะค่อยๆ หายไปเรื่อยๆ หรือที่เขาเรียกกันว่า เอ็น เอ วี ดี เค สาม. ความเสี่ยงมันกระจุกตัวอยู่กับหุ้นแค่ตัวเดียว และ สี่. ความผันผวนมันสูงมาก ทั้งราคาทั้งเงินที่จ่ายออกมาเนี่ยเหวี่ยงขึ้นลงน่าดูเลยครับ เพื่อเห็นภาพชัดแบบไม่ต้องจินตนาการเลยนะ เรามาดูตัวอย่างของจริงกันดีกว่า เปรียบเทียบกันหมัดต่อหมัดเลย ระหว่างการซื้อหุ้นเทสลาตรงๆ กับการไปซื้อ ETF ที่ชื่อ ที เอส แอล วาย ที่สร้างรายได้มาจากหุ้นเทสลานี่แหละครับ แล้วนี่คือภาพที่มันบอกทุกอย่างได้ในตัวเดียวเลยครับ ดูที่กราฟแท่งนี้นะครับ แท่งซ้ายเนี่ยคือถ้าเราถือหุ้นเทสลาตรงๆเลย โอ้โห ผลตอบแทนเป็นบวกมหาศาลเลยจากการที่ราคามันขึ้น แต่พอมาดูแท่งขวา ซึ่งก็คือ ที เอส แอล วาย จะเห็นเลยว่าถึงจะได้เงินสดเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แต่สุดท้ายมันเทียบไม่ได้เลยกับการขาดทุนของเงินต้นที่มันหายไป ผลตอบแทนรวมก็เลยติดลบหนักแบบที่เห็นนี่แหละครับ พอเห็นความเสี่ยงกันชัดๆ แบบนี้แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วไอ้ผลิตภัณฑ์แบบนี้มันจะมีที่ยืนในพอร์ตการลงทุนของเราได้บ้างไหม หรือว่ามันเป็นสิ่งที่ควรจะหนีให้ห่างไปเลย ถ้าไปฟังความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่ เขาจะพูดตรงกันเลยครับว่า ETF พวกนี้เนี่ยไม่ใช่สินทรัพย์หลักที่ควรมีในพอร์ตเด็ดขาด แต่มันเป็นเหมือนเครื่องมือสำหรับเก็งกำไรที่ต้องใช้ในสัดส่วนที่น้อยมากๆ และเพื่อเป้าหมายบางอย่างที่มันเฉพาะเจาะจงจริง ๆ เท่านั้น ถ้าจะให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ นี่คือตัวอย่างการจัดพอร์ต ส่วนใหญ่ของพอร์ตเลย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ควรจะเป็นสินทรัพย์หลักเพื่อการเติบโตอย่างพวกกองทุนดัชนี อาจจะมีส่วนที่สร้างรายได้แบบมั่นคงหน่อยสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วถ้าถ้าหากว่ายอมรับความเสี่ยงได้จริง ๆ ส่วนของ ETF รายได้สูงพวกนี้ควรจะอยู่แค่ในโซนเก็งกำไร และมีไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับ งั้นเรามาขีดเส้นแบ่งให้ชัดๆ กันไปเลยครับว่าผลิตภัณฑ์แบบนี้เหมาะกับใครและไม่เหมาะกับใคร ถ้าเป้าหมายหลักคือต้องการกระแสเงินสดทุกเดือน แล้วก็เข้าใจและยอมรับความเสี่ยงได้ว่าเงินต้นมันจะหาย อันนี้ก็อาจจะเป็นทางเลือก แต่ถ้าเป้าหมายคือการสร้างความมั่งคั่งให้งอกเงยในระยะยาว หรืออยากจะลงทุนในบริษัทดีๆ เพื่อเติบโตไปกับมัน อันนี้บอกได้เลยว่าไม่ใช่คำตอบอย่างแน่นอนครับ เอาละครับ เราเดินทางมาถึงบทสรุปกันแล้ว ข้อความที่สำคัญที่สุดที่อยากจะตอกย้ำในใจทุกคนเลยก็คือ ผลตอบแทนที่สูงลิ่ว มันไม่ใช่ของฟรี มันมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอ นี่คือกฎเหล็กของการลงทุนที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยครับ ยิ่งผลตอบแทนที่เขาเอามาโชว์มันดูสูงมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งแปลว่ามันมีความเสี่ยงใหญ่หลวงซ่อนอยู่มากเท่านั้น มันเป็นของคู่กันเสมอ เอาเป็นว่านี่คือ สี่ ประเด็นสำคัญที่อยากให้จำให้ขึ้นใจเลยนะครับ หนึ่ง. ETF พวกนี้สร้างรายได้ด้วยการขายอนาคต สอง. มันไม่ใช่การลงทุนในหุ้นตัวนั้นโดยตรง สาม. ความเสี่ยงที่น่ากลัวที่สุดคือเงินต้นอาจจะหายไปแบบถาวรได้ และ สี่. ถ้าจะใช้จริง ๆ ต้องเป็นแค่ส่วนเล็กๆ ในพอร์ตเพื่อการเก็งกำไรเท่านั้น สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งคำถามสำคัญนี้ไว้ให้แต่ละคนกลับไปตอบตัวเองให้ได้นะครับว่า เงินสดที่ได้มาเร็วๆในวันนี้ มันคุ้มค่าพอที่จะเอาไปแลกกับเงินทุนสำหรับอนาคตระยะยาว ที่อาจจะค่อยๆ หายไปหรือเปล่า คำตอบของคำถามนี้แหละครับ ที่จะเป็นตัวกำหนดว่าเส้นทางการลงทุนของเราควรจะไปทางไหน